นี่ มินนี่ มึงใช่ไหมที่เอาเรื่องกูไปเล่าให้ฝ้ายฟังอ่ะ
นี่ถ้าใช่กูแล้วมึงจะทำไม
มึงนิสัยแย่มากเลยนะ
เอ้ามันก็เรื่องจริงนะที่กูพูดเนี่ย
มึงเอาเรื่องกูไปเล่าคนอื่นฟังได้ยังไงอ่ะมึงเป็นเพื่อนกูนะ
เอ้าทำไมนะมันจะรู้ไม่ได้ก็มันเรื่องจริงอ่ะ
เรื่องจริงอย่างมึงยาวไปมึงคิดว่าไอ้ฝ้ายจะเล่าต่อไหม
เจ้าของมึงไม่ได้ล่ามโซ่หรือมึงหลุดออกมาเนี่ยฮะ
ตากูบ้างนะกูจะเล่าอีก3 บ้าน8 บ้านเลย
กูยังไม่อิ่มเลยมึงนี่มาขัดจังหวะกูนี่มึงมารคอหอยกูจริงๆนะ ทำไม ตะกร้อไม่ได้เอามาด้วยหรือไงฮะเห่าอยู่นั่นแหละ
ก่อนที่มึงว่ากูน่ะมึงกินเป็นเหรอพวกนั้นแบบนี้มึงไม่ได้กินยากเหรอ มินนี่
มึงปากคอเลาะร้ายกูจะตบเลยนะ
อ่ะมึงเปิดกูตามเลย
อาจจะมึงสวนกูต่อยเอาสิ
เอาดิเอาดิ
พี่คะพี่สองคนใจเย็นๆก่อนนะคะอย่าทะเลาะกันเลยค่ะพี่
ทะเลาะอะไรอะคะ
ทะเลาะอะไรคะ
ก็เห็นพี่สองคนด่ากันไปด่ากันมา